คนที่เก่งมาจากบริษัทไหนนะคะ
ครับ
global มาเนี่ยแต่มาอยู่บริษัทเราเนี่ย
ครับ
ต้องฟิตก่อน
ครับ
ถึงจะเรียกว่า talent
โอ้
ไม่ใช่โปรไฟล์ดีมาปั๊บยังไม่ทันทำงานเลย
ครับครับพี่จี๊ด
มีแต่โปรไฟล์นั่งอยู่เนี้ยนะคะแล้วก็คอมเมนต์อย่างเดียวเนี่ยแล้วเรียกโอ้โหคนนี้คือ
<laughs> เออครับ ครับ
talent เขาออกไม่ใช่อะค่ะคือเขาไม่ใช่ตั้งแต่
อืม ครับ
recruit แล้ว
อยากจะเรียนสอบถามพี่จี๊ดเกี่ยวเรื่องของ Talent ขององค์กรนะครับนะผมว่าช่วงนี้ยุคนี้เราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า
ค่ะ
Talent War หรือสงครามแย่งคนเก่งสงครามแย่ง
ค่ะ
Talent เนี่ยครับพี่จี๊ดทำอย่างไรที่องค์กรของเราเนี่ยจะรักษา
ค่ะ
Talent ให้อยู่ในองค์กร หรือว่าถ้าเราต้องการ growth ต้องการเติบโตนะครับเราจะเฟ้นหา Talent ยังไงให้เข้ามาอยู่ในองค์กรเราอะครับพี่จี๊ด
มันจะต้องเกี่ยวพันกับบทบาทของ HR นะคะ
ครับ
ขออ้างอิงนิดนึง พี่เชื่อว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของ HR เนี่ย มันคือเรื่องของการ make sure ว่าเรามี capability ที่จะ deliver business result at all time
โอ้ครับ
ถ้าเราเข้าใจภาพนี้เราจะไม่ไปล็อกตัวเองอยู่ที่ talent เพราะว่า business เนี่ยเขา stop ไม่ได้
ครับ
ในช่วงที่เราไม่มีคนทำงาน เราต้องหา capability มา fill ซึ่งอันนี้พี่ก็ทำอยู่ทุกวัน อย่างที่เขาใช้คำว่า build buy borrow อะไรพวกนั้น
ครับ
หรือว่า gig economy
อ่า
เพราะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องหาให้ได้ว่า
ครับ
capability ที่จะ fit กับ needs ขององค์กร HR จะไม่ใช้เวลาเยอะมากหมดไปกับการ recruit
ครับ
หรือทำ talent development
ครับ
ในขณะที่มันมี vacancy อยู่
ครับ
พอเรา fill capability ตรงนั้นเนี่ย อีก subject หนึ่งนะคะที่แยกกันคือ developing talent
ครับ
เพราะว่า talent คือคนที่ perform และมี potential ถ้าเรามี urgent need for capability อย่างหนึ่ง สมมุติเป็นบริษัท retail
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะ build e-commerce
ครับ
แต่เขาเป็นบริษัท physical ไม่ใช่ digital
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องหา capability ที่มาสร้าง e-commerce business ซึ่งบริษัทเองไม่ได้ stand for digital company
ครับ
การที่เราจะ attract แล้วก็ recruit and retain คนที่เก่งทางด้านนี้เนี่ยแล้วไปต่อสู้กับบริษัทที่เป็นดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยมันอาจจะยาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการที่เราจะ
ครับ
fill capability ตรงนี้ก่อน ก่อนที่บอกว่าไปจ้างคนเก่งที่สุดเลยมาจาก aggregator นู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
โอ้ยได้ talent มานั่งอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่เกิน สาม เดือน
เพราะว่าบางทีก็ไม่เข้ากับ culture องค์กรของเราไม่ฟิตใช่ไหมครับพี่ครับ
มันไม่เข้า แล้วถูกเขาอาจจะมาจากองค์กรที่เป็นดิจิทัล แต่พอมาอยู่ถูกเขามี infra มี
Tech Company จ๋าๆเลยเออครับ
environment มี
ครับ
ทุกอย่างที่ support เขามานั่งปั๊บ
ครับ
ออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
แต่พออยู่กับองค์กรที่มัน zero เนี่ย
ครับพี่จี๊ด
เราก็บอกว่าทำไมเขาไม่อยู่ทำไม retain ไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นมันคนละเรื่อง capability to deliver business result อันที่สอง talent เนี่ยคือคนที่ใช่
ครับ
คนที่มาและ perform
ครับ
คนที่มี potential
ครับ
ซึ่งเรา develop เขาต่อไป
ครับพี่จี๊ด
เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เอาเข้ามาแล้วก็ push เขาทุกวันให้เขาต้อง
ครับ
deliver
ครับ
แต่มันมีจังหวะและเวลาที่เราจะ groom และฟูมฟักเขาขึ้นมา
เออครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เก่งมาจากบริษัทไหนนะคะ
ครับ
global มาเนี่ยแต่มาอยู่บริษัทเราเนี่ย
ครับ
ต้องฟิตก่อน
ครับ
ถึงจะเรียกว่า talent
โอ
ไม่ใช่โปรไฟล์ดีมาปั๊บยังไม่ทันทำงานเลย
้ ครับครับพี่จี๊ด
มีแต่โปรไฟล์นั่งอยู่เงี้ย
<laughs> เออครับ
นะคะแล้วก็คอมเมนต์อย่างเดียวเนี่ยแล้วเรียกโอ้โหคนนี้คือ
ครับ
talent เขาออกไม่ใช่อะค่ะ
อืม ครับ
คือเขาไม่ใช่ตั้งแต่ recruit แล้ว
อ๋อผมชอบคำนี้ของพี่จี๊ดมากเลยว่าองค์กรไม่ได้หาคนที่เก่งที่สุดแต่หาคนที่ฟิตที่สุดกับ
ค่ะ ถูก
องค์กรณ moment นั้นณขณะนั้นครับหลายครั้งเราพลาดเราจ้างคนที่แบบ
ณ moment นั้นณขณะนั้นค่ะ ใช่
เก่งเลยจบมาจากยูดังๆระดับโลกเลยใช่ไหมครับแต่มาแล้วไม่
ใช่
fit in สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันเพราะแต่ละคนก็รับ
ใช่
pressure ซึ่งกันและกัน
ถูก แล้วก็ทุกคนมีจังหวะและเวลาในการทำงาน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มาบอกว่า
จี๊ด
โอ้ไม่ฟิตกับ culture อะไรไม่ใช่
ครับ
เราผู้บริหารผู้นำกับ
ครับ
HR ต้องเข้าใจ
ครับ
นะคะว่าคนแต่ละคนที่จะ perform เนี่ย
ครับ
มันมี capability มันมี experience มันมีความพร้อมที่จะ
ครับ
handle และ manage สิ่งต่างๆ รอบตัวแล้ววิธีการ
ครับ
groom talent ไม่ใช่จ้างมาแล้วโยนโปรแกรมใส่เข้าไป
ครับพี่จี๊ด
นะคะถ้าเรามี capability ที่เราอาจจะ outsource คนมาก่อน มานั่งทำงานปี สอง ปี เพื่อ
ครับ
groom talent ขึ้นนี้ขึ้นไปด้วย
อ๋อจี๊ด
หรือว่าเราอาจจะมี partner ที่ทำงานร่วมกัน
ครับ
พอทำงานได้ดีอ่ะเราก็เอาคนของเขามาเป็น talent เราก็ได้เพราะว่าเริ่มรู้จักกันแล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อครับครับ ครับพี่จี๊ด
การที่เราจะ acquire and develop talent เนี่ย มันไม่ใช่แค่ recruit and develop อย่างเดียว
โอ้ โหดีมากเลยครับตะกี้เห็นพี่จี๊ดพูดคำหนึ่งที่ดีมากแล้วครับ
นะคะ
แล้วก็ in trend มากในด้านของการบริหารทรัพยากรบุคคล ก็คือคำว่า gig economy อะครับ อยากให้พี่จี๊ดขยายความให้ฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไร แล้วก็ HR จะเลือกใช้ gig ในสถานการณ์เหตุการณ์ไหนได้ไงได้บ้างครับ
พี่เจอหลายสถานการณ์ที่วันนี้เรามีองค์กรเกิดใหม่นะคะ
ครับ
เรามีองค์กรที่พยายามจะ diversify ค่ะอย่างเช่น องค์กรที่เป็นองค์กร physical
ครับ
อยากขยายไปสู่ใน area ของ digital เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในในทันทีที่เขาต้องการมี business plan
ครับพี่จี๊ด
สิ่งที่ต้องการมา fulfill ก็คือ capability to deliver
ครับ
business execution and result
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะไปนั่งจ้างคน ซึ่งอาจจะใช้เวลา สาม เดือน ห้า เดือนนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีทั้ง <coughs> consult
ครับ
freelance นะคะหรือคนที่สามารถทำงานได้หลายบริษัทในเวลาเดียวกัน
ครับ อ่าครับ
มีความเป็น specialist
ครับ
มี expertise
อ่ามีประสบการณ์อ่า
ใน area นั้น ๆที่จะมาสามารถ fulfill business plan ได้ในทันทีค่ะแล้ว work กับทีมงานที่จะช่วยกัน deliver result ได้ในทันที อีกตัวหนึ่งพี่ก็ได้เห็น article ใน สองสาม อาทิตย์นี้ มันมีวันหนึ่งที่ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ความเป็นสังคมผู้สูงอายุ
อ่าครับพี่จี๊ด
นะคะแล้วบาง article ก็บอกว่า คนที่อายุเกิน หกสิบ วันเนี้ยยังแข็งแรงยังทำงานได้ยัง active อยู่
ใช่ brain ยัง sharp อยู่ยังโอ้
ถูก sharp มากเลยนะคะ
ครับ
คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คือมันเป็นเขาใช้คำว่า knowledge power short แล้วก็ shock
เออครับ
คืออยู่ๆมันหายไปจาก market น่ะ
ครับแล้วมันก็ช็อกด้วย
ใช่ แล้วอยู่ๆก็บอกว่า อ๋อ จะไปจ้าง young gen new gen gen Z gen Z มา fill ตรงนี้
เออ ครับ
กว่าจะขึ้นมาทั้งประสบการณ์
ครับ
ทั้ง wisdom ทั้ง success and failure ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะเนี่ยนะคะ
ครับครับพี่จิต
คนพวกนี้เขาสามารถที่จะมาช่วยงานในองค์กรได้ เป็นแบบ gig ไม่ต้องมาเป็น full time ก็ได้
ครับ อ่าครับ
นะคะแต่ทำงานเหมือน full time อาทิตย์ละสามวัน
เออครับ
ห้า วัน
ครับ
นะคะขึ้นอยู่กับ need ของเรา
ครับ
อ่า
เออแล้วผมว่าดีด้วยว่าพี่ๆที่เป็น
นะคะ
gig เนี่ยเขาก็จะได้เห็นอุตสาหกรรมที่หลากหลายนะครับแล้วก็อัปเดตตลอดเวลานะครับก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้กับองค์กรนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกและที่สำคัญที่สุดน่ะ พวกนี้จะเป็น good coach
อ่าครับ
ให้กับน้องๆ เพราะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราจะมีคนที่มีประสบการณ์ตำแหน่งสูง
ครับ ครับ
แล้วก็ออกไปจากอุตสาหกรรม ในขณะที่เรามีน้องที่ขึ้นมาใหม่
เออ
แล้วเรามีคนตรงกลาง middle management
ครับ
ที่ปากกัดตีนถีบไม่มีเวลาทำอะไรวันๆเนี่ยแค่ deliver result เนี่ย
<laughs> ครับครับพี่จิต
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เด็กตรงนี้ขาด แล้วคนกลุ่มนี้ขาดเนี่ยก็คือโค้ช
ครับ โอ้จริงเลยครับ
นะคะ leadership coach executive coach ซึ่งจะช่วยกลุ่มคนพวกนี้ขึ้นมา
ครับ โอ
แทนที่จะส่งเขาเนี่ยโยนเข้าไปแล้วก็เอาคนมานั่งสอนหนังสือแล้วบอกว่า
้ ครับ ครับ
development program
เออไม่ได้
นะคะ ใช่
ผมว่าพี่ๆที่เป็น Gigs เนี่ยสามารถที่จะเป็น Business Mentor ให้ได้นะครับสอนจากประสบการณ์เพราะพี่ๆมี
ใช่ใช่
Tacit Knowledge มากมายเต็มไปหมดนะครับผมว่ากลายเป็นว่าจ้างหนึ่งครั้งเนี่ยโอ้โหคนในเราเองก็ได้พัฒนาไปด้วยนะครับ
ได้ได้หลายอย่าง คุณบีก็ได้ประสบการณ์มาแล้วกิ๊กใช่ไหมคะเออ
โอ้ ใช่ใช่ครับแบบโอ้โหดีมากๆครับผมว่าแบบว่าทำให้
ใช่
middle management ของเราเนี่ยได้ถูกพัฒนานะครับนะเพราะว่า
ถูกใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหเขาต้องล้มลุกคลุกคลานต้องบาดเจ็บอีกเยอะแยะนะครับนะแต่ได้ประสบการณ์จากพี่ๆที่เป็น
ใช่
senior ที่เป็น Gigs นะครับแบบว่าคอยชี้ทางแล้วมันได้ของมิติผมว่าได้เรื่องของ maturity ด้วย
ใช่ใช่
นะครับนะโอ้โหตรงนี้แบบบางทีมันเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้นะครับพี่จิ๊ดแต่ว่าพอพอพี่ๆเขาเนี่ยแบบโอ้โหแบบน้องๆนี่ได้ประโยชน์มาก
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ purpose ของการทำงาน ถ้าเราไปจ้างคนมาเป็น full time เขาก็ทำงาน
ๆครับ
สามสิบ วัน
ครับ
รับเงินเดือนทำงานตามสั่ง
ครับ
ทำงานตาม job description แต่ถ้าเป็นพวกกิ๊กเนี่ยเขาจะมี purpose เขารู้ว่าเขาต้อง
ครับ
deliver อะไร เขาจะต้องทำอย่างไร
ครับ
เขาสามารถทำได้เร็วกว่าที่เราจ้างคนแล้วก็มานั่งทำทั้งเดือนก็ได้ค่ะ
ครับ อืมดีครับเยี่ยมเลยครับพี่จิ๊ด
ค่ะ